เดี๋ยวน้าชาติสิพา เข้าไปทัวร์ใน มหาลัยขอนแก่นเนาะครับเนาะ วันนี้พาคุณพ่อมาหาหมอครับอยู่โรงพยาบาล ศรีนครินทร์ ขอนแก่นหรือในมขนะครับ หลังจากที่ส่งคุณพ่อ กับพี่สาวขึ้นไปหาหมอ ก็ถือโอกาสแวะเข้ามา ขับรถ เที่ยวในมข นะครับเอาเบิ่งบรรยากาศ เห็นไหมครับมขเป็น <laughs> มหาลัยที่มีต้นไม้หลายอีก ทีหนึ่งคือกันหลายคักอีหลีครับต้นไม้ ดีใจนำเพิ่นครับเพิ่น อนุรักษ์ต้นไม้ไว้เห็นบ่ครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆงามๆ ครับ นี่ กำลังเข้าไปในมข หรือมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่มรื่นดีครับ ต้นไม้หลายแห้ง เห็นไหมครับ เมื่อกี้ พี่สาวน้าชาติโทรมาว่า คุณพ่อ คุณหมออาอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วกลับบ้านได้นะครับ บ่ได้นอนโรงพยาบาลนะครับ กลับมาตามนัดครับ คุณหมอนัดมา ตรวจ สุขภาพร่างกายนะครับเนาะ นี่น้าชาติก็สิ ขับรถ ไปรับ พี่สาวกับคุณพ่อกลับบ้านนะครับ ก็เลยพาพี่น้องเข้ามา <laughs> ขับรถเที่ยวในมข สิพาไปเบิ่งตึก หรือสถานที่ที่น้าชาติมาอบรม หรือมาเรียนรู้การทำโซเชียลกับบอสโจนะครับเนาะ รุ่นหนึ่งรุ่นสองครับ ได้ยินข่าวว่าบอสโจสิเปิดสอนรุ่นสาม <laughs> เร็วๆนี้ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิจริงบ่นะครับ คอยติดตามตอนต่อไปนะครับว่าบอสโจหรืออาจารย์โจเนี่ยเราสิเปิดรุ่นสามเดือนใดนะครับเนาะ สิเปิดเร็วๆนี้บ่หรือสิเปิดปีหน้านะครับ <laughs> ก็คอยติดตามจากเพจเราเด้อนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันปกตินะครับ เป็นวันวันพุธนะก็ยังมีน้องๆนักเรียนไอ้นักศึกษา มีน้องๆนักศึกษามาเรียน เห็นไหมครับ ตึกตั้งหน้านะครับ วิทยาลัยบัณฑิตศึกษา การจัดการเนี่ยครับซ้ายมือเนี่ย เอ็ม บี เอ เค เค ยู ตรงนี้แหละครับที่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย อาคารซ้ายมือเนี่ย ที่ เจ โอ วัน เจ โอ ทู อะมาอบรมมาเรียนการทำโซเชียลกับบอสโจนะครับเนาะได้เข้ามาแล้วก็เลย <laughs> พามาเที่ยวจักหน่อยไหนๆก็ได้มาธุระทางมขนะครับแล้วเราก็มากลับรถตรงนี้นะครับ ทางกลับรถอยู่ตรงนี้บรรยากาศร่มรื่นดีครับ ต้นไม้หลาย ในบริเวณมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย ต้นไม้หลายดีครับ เป็นที่ผมเบิ่งเนี่ย ที่น้าชาติเบิ่งเนี่ยจะเป็นต้นไม้ตามธรรมชาติเลยครับ ต้นไม้ดั้งเดิมอ่ะ ต้นแดง ต้นจิก ต้นกุงจังซี่ไหม มีต้น ต้นแต้ก็มีครับ มะค่าแต้นี่ก็มี มีหลายต้นเลย ซึ่งน่าจะเป็นต้นไม้ดั้งเดิมที่ที่อยู่พื้นถิ่นนี่มาแต่ก่อนเก่านะครับ ส่วนต้นไม้ที่ปลูกไม้ปลูกเสริมนี่ก็อาจจะมี มีคือกันครับ พวกต้นสัก ต้นอินทนิล ต้นคูน ต้นนี้หยังอะ ต้น เอ่อ แพรบารมีเนี่ย พวกต้นหูกระจงเนี่ย เป็น น่าจะเป็นไม้ที่ปลูกใหม่ แต่ส่วนมากเห็นบ่ครับ ส่วนมากจะเป็น เป็นไม้ดั้งเดิมไม้พื้นถิ่น ต้นกุงเนี่ย ต้นกุงต้นแดง ต้นกุงแต่ละต้นเนี่ย ผมว่าสองคนโอบ มีแต่ต้นใหญ่ๆ ผมเห็นแล้วผมก็ดีใจครับ ภูมิใจ ดีใจนำเพิ่นน่ะ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ เพราะน้าชาติเป็นคนมักต้นไม้ครับ มักปลูกต้นไม้ พอมาเห็นต้นไม้ใหญ่ๆงามๆแล้วสะออนไหมครับ คันมีคนถ่ายรูปให้สิย่างเข้าไปกอดไปโอบกอด <laughs> เพราะว่ามักเห็นต้นไม้ใหญ่ๆแล้วมัก เห็นบ่ครับบรรยากาศร่มรื่น เย็นสำบายครับ คันบ่มีต้นไม้นี่ โอ้ พวกเราก็สิอยู่ยากลำบากจักหน่อย ต้นไม้นี่ก็ช่วยให้บ้านเราเย็นลม ลมเย็นนะครับ โลกเราเย็น เป็นตาอยู่ ลองจินตนาการเบิ่งว่าคันเป็นทะเลทรายเนี่ย <laughs> ร้อนร้อนน่ะ กับเป็นป่าไม้มีน้ำตกมีลำธารเนี่ย เราสิมักแบบใดครับ ระหว่าง <laughs> ทะเลทรายร้อนร้อนย่างไปหาน้ำสิกินก็บ่มี กับย่างเข้าป่าไปมีต้นไม้มีลำธารมีน้ำดื่มน้ำกินตามธรรมชาติอะ ของอยู่ของกินบ่อึดบ่อยากตามธรรมชาติอะ ลองเปรียบเทียบกันเบิ่งกันกับทะเลทรายนะครับ <laughs> พี่น้องสิมักแบบใดบรรยากาศแบบใดนะครับ ส่วนตัวน้าชาติเองก็มักป่าไม้นี่แหละ มีป่าไม้มีน้ำตก มีสัตว์ป่ามีนกหนูปูปีก โอ้ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติมันร่มรื่นมันเป็นตาอยู่กว่ากันครับ เห็นไหมครับนี่ต้นจิกเนี่ยซ้ายมือต้นใหญ่ครับ อันนี้คนสองสองคนพุ่นละโอบ <laughs> จังสิผมใหญ่หลายเนี่ยในพื้นที่ของเอ่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยหรือมขเนี่ยมันก็จะมีโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลในเขาเรียกว่าในเครือข่ายที่สังกัดของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะครับเนาะเนี่ยคณะแพทยศาสตร์มันจะ เป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงระดับประเทศก็ว่าได้ครับ ผมเห็นรถไอ้ป้ายต่างประเทศก็มีเด้ มามาหาหมออยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ย เห็นป้ายไอ้รถรถจากสปป.ลาวหลายคันเลยครับ จอดอยู่ จอดอยู่ที่จอดรถอ่ะ ใต้ต้นไม้อ่ะหลายอ่ะ ลานจอดรถ น่าจะเป็นพี่น้องจากฝั่งสปป.ลาว มาหาหมออยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ นี่คณะแพทยศาสตร์ข้างหน้า เป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยสวยงามนะครับ คุณหมอกับมีแต่เก่งๆนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อาจารย์หมอนี่ครับ โดยเฉพาะเนี่ย ศูนย์หัวใจสิริกิติ์เนี่ย ต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยโอ้เก่งสุดยอดเลยครับ คุณพ่อผม <laughs> รอด มาได้ก็ย้อนนี่แหละย้อน ได้คุณหมอจาก ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ เนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยครับซ้ายมือเนี่ย คุณหมอท่านเก่งท่านโอ้ สุดยอดต้อง ต้องบอกว่า <laughs> เก่งอีหลีครับ นี่ มาถึงที่ จะขึ้นไปรับคุณพ่อแล้วนะครับ นี่ถึงทางขึ้นไปรับ แล้วนะครับ อ่ามาถึงแล้ว แค่นี้ก่อนเด้อครับผม